วิธีการใช้งานคลังสินค้า การนำออกสินค้า กดที่นำออก กดที่สร้างออเดอร์ส่งออกใหม่ กดเลือกหมายเหตุในการนำออก เลือกวันที่ในการนำออก ใส่หมายเหตุเพื่อบันทึก กดที่การเพิ่มด้วยตัวเอง ทำการเลือกสินค้าที่นำออกและกดตกลง ใส่จำนวนนำออก กดตกลง กดที่รายละเอียดเพื่อตรวจสอบ สามารถดูคลังสินค้าและรายละเอียดสต็อกได้จากแถบด้านซ้าย